สวัสดีครับ วันนี้ผมนายปฐมพร กัลยา ก็จะมานำเสนองานฝึกงานนะครับ ร้านที่ผมทำก็คือร้านแอร์นะครับ ชื่อว่าร้าน ที พี Air Service นะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณแม่ตำนะครับ งานที่ทำมีงานล้างแอร์นะครับ งานติดตั้งแอร์นะครับ งานย้ายแอร์ เช็คระบบแอร์ทั้งหมดนะครับ และงานติดตั้งเครื่องหยอดเหรียญเครื่องซักผ้านะครับ รวมไปถึงติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น และขาทีวีนะครับ ทางร้าน ที พี Air ได้เป็นช่างประจำของสินธานีนะครับ จึงได้งานของสินธานีมาติดตั้งนะครับ เป็นพวกแอร์ขาทีวี และเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่จะเป็นงานล้างแอร์นะครับ อย่างแรกก็คือการเปิดแอร์ก่อนนะครับ เช็คความพร้อมว่ามีเสียงดังหรือไม่ จากนั้นเราก็มาแกะโครงของแอร์นะครับ ถาดน้ำทิ้งและโพรงกระรอกนะครับ เราจะทำการคลุมผ้าเลยนะครับ การคลุมผ้านะครับก็จะมีกิ๊บนะครับ หนีบไว้เพื่อให้สะดวกต่อการล้างนะครับ ไม่ต้องได้มัดผ้านะครับ จากนั้นเราก็ฟอกน้ำยานะครับ ฟอกน้ำยาขับสิ่งสกปรกออกจากแผงคอยล์เย็นนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาอัดที่น้ำทิ้งก่อนเลยครับ ท่อน้ำทิ้งเป็นสิ่งสำคัญครับ และที่เราจะต้องล้าง เพราะว่าเวลาเปิดแอร์ตลอดนะครับ มันจะเป็นเมือกนะครับ จากนั้นเราก็ฉีดไปที่คอยล์เย็นนะครับ แผงคอยล์เย็นนะครับ ฉีดให้ทั่วๆเลยนะครับ ฉีดทั้งข้างนอกและข้างในเลยนะครับ ฉีดเสร็จนะครับ เราก็ใช้โบนะครับเป่าให้แห้ง หลังจากที่แห้งแล้วเราก็เป่าซ็อกเก็ตหรือว่าจุดต่อสายนะครับของโครงแอร์ถ้ามีนะครับ ไปดูการล้างกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นการล้างโครงแอร์นะครับ ขัดทั้งถาดน้ำทิ้ง ทั้งโครงแอร์นะครับ แล้วก็โพรงกระรอกนะครับ จากนั้นล้างให้สะอาดนะครับ บริเวณถาดน้ำทิ้งถ้ามีมอเตอร์บานสวิงนะครับ ให้เป่าให้แห้งนะครับ โดยใช้ blower ในการเป่านะครับ จะทำให้ไม่ไปช็อตบริเวณแผงนะครับ จุดต่อต่างๆที่เป็นกระแสไฟนะครับ หรือว่าถ้าบริเวณบ้านนั้นมีแดดนะครับ ก็เอาไปตากแดดก็ได้ครับ แต่ใช้ blower ในการเป่าจะดีกว่านะครับ แห้งเร็วกว่า เดี๋ยวเราไปรับชมการล้างกันเลยนะครับ นี่คือการฉีดคอยล์เย็นนะครับ ฉีดจนทั่วเลยนะครับ ทั้งข้างนอกและข้างในนะครับ จากนั้นเราจะใช้โบเป่านะครับ ในการเป่าให้มันแห้งนะครับ เป่าจนกว่าจะแห้งเลยนะครับ จากนั้นนะครับใช้ผ้าเช็ดบริเวณด้านในนะครับ และแกะผ้าที่ล้างแอร์ออกใส่โพรงกระรอกเลยนะครับ ประกอบโพรงกระรอกเสร็จอะไรเสร็จใส่ถาดน้ำทิ้งเลยนะครับ ถาดน้ำทิ้งต่อสายใส่บอร์ดใส่โครงแอร์เลยนะครับ ต่อไปไปชมการล้างแอร์สี่ทิศทางเลยครับ นี่ก็คือรูปการล้างแอร์สี่ทิศทางนะครับ ในรูปก็จะเป็นการถอดโครงถอดถาดน้ำทิ้งถอดบอร์ดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการขั้นตอนการเป่าแห้งนะครับ ของแผงคอยล์เย็นนะครับ เราจะเป่าบริเวณแผงคอยล์เย็นทั้งสี่มุมเลยนะครับ รวมไปถึงซ็อกเก็ตนะครับ ซ็อกเก็ตและจุดต่อของสายไฟนะครับ ต่อไปเป็นการล้างถาดน้ำทิ้งของแอร์สี่ทิศทางนะครับ เราจะฉีดทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ จากนั้นเราจะใช้ฟองน้ำผสมสไลด์นะครับ ขัดไปบริเวณถาดน้ำทิ้งนะครับ ขัดทั้งถาดน้ำทิ้งหน้ากากและฟิลเตอร์นะครับ ในการกรองฝุ่นนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นเราล้างให้สะอาดครับ ล้างให้สะอาดแล้ว เราก็มาเช็ดให้แห้งครับ หรือว่าตากแดดไว้ก็ดีครับ ใช้โบในการเป่านะครับ จุดบริเวณที่มีซ็อกเก็ตนะครับ หรือมอเตอร์บานสวิงของแอร์สี่ทิศทางนะครับ จากนั้นเช็ดให้แห้ง แล้วนำไปประกอบได้เลยครับ ในการประกอบก็จะประกอบถาดน้ำทิ้งก่อนนะครับ จากนั้นจะมาประกอบ เชิญชมคลิปการประกอบหน้ากากได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นการประกอบหน้ากากและถาดน้ำทิ้งนะครับ ที่ขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าพี่ๆเขาไม่ให้ขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นแอร์ใหญ่ นี่คือการประกอบครับ ใส่ถาดน้ำทิ้งก่อนครับ อันดับแรก ขันให้แน่นทั้งสี่มุมแล้วก็ใส่สายครับ ต่อมาครับ จะเป็นหน้ากากนะครับ ปิดถาดน้ำทิ้งนะครับ ทั้งสี่มุมนะครับ ขันให้แน่นเหมือนกันครับ ไปดูงานต่อไปได้เลยครับ นี่เป็นงานจ้ำนะครับ จ้ำสายแอร์นะครับ จากเมนนะครับ เมนจากผมเอาจากตู้นะครับ ไม่ได้เอาจากในปลั๊กนะครับ ไปดูงานต่อไปเลยครับ นี่เป็นงานตีกิฟนะครับ สายคู่นะครับ เป็นสาย วี เอ เอฟ นะครับ ขนาด สองจุดห้า นะครับ ใช้กับ แอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เดินจากตู้มาหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ไปที่ แอร์ หนึ่งคู่ครับ เราจะผ่านเบรกเกอร์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ประมาณนี้ครับ งานติดตั้งชุดเบรกเกอร์นะครับ ต่อไปเราไปดูการพันท่อกันเลยนะครับ พันผ้านะครับ นี่คือการพันผ้าท่อแอร์นะครับ ทางลูกค้าไม่สะดวกในการใส่รางนะครับ ก็เลยทำการพันผ้านะครับ ขั้นตอนการพันนะครับ เราก็นะครับพัน ให้เรียบครับ ดึงให้แน่นนะครับ จะเป็นทรงนะครับ จะได้สวยนะครับ เชิญชมคลิปได้เลยครับต่อไปนะครับ จะเป็นการล้างคอยล์ร้อนครับ อย่างแรกก็คือการคลุมผ้านะครับ คลุมผ้าคอยล์ร้อนครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ จากนั้นฉีดครับ ซ้าย ตรงบริเวณแผงคอยล์ร้อนครับ ทั้งซ้ายและข้างหลังนะครับ ระวังอย่าให้โดนจุดต่อสายไฟนะครับ ถอดบริเวณนี้จะถอดไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นหอพักนะครับ ต้องใช้พื้นที่ในการล้างจำกัดนะครับ ถ้าถอดออกหมด เพราะว่าน่าจะหลายวันนะครับ หอพักมีประมาณ สิบยี่สิบ ห้องครับ ถ้าถอดทุกตัวคงไม่ไหวครับ ต่อมานะครับ เป็นการถอดคอยล์เย็นคอยล์ร้อนครับ ย้ายแอร์ครับ นี่คือการย้ายแอร์นะครับ อย่างแรกถอดออกมานะครับ ล็อกน้ำยานะครับ เสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ ถอดทั้งคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนนะครับ ออกมา เอามาล้าง ถอดโครงแอร์ ถอดโพรงกระรอก ถอดน้ำทิ้งนะครับ ฟอกน้ำยา
เราจะใช้แปรงนะครับในการขัดครับ
นะครับ
แปรงสีฟัน ขัดตามซี่ตามซอก
เป็นขั้นตอนการล้างโพรงกระรอกครับ
ตามอะไรนะครับ
ใช้
แล้วเราจะใช้ปืนแรงดันครับฉีด
น้ำฉีดเบาๆครับอย่าให้โดนนะครับโพรงกระรอกมันเปราะบางมากครับ
หลังจากเราฉีดเสร็จนะครับ เราก็ใช้ลมเป่านะครับ
จากนั้นนะครับใช้แปรงขัดนะครับแปรงสีฟัน
แล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ ต่อไปจะเป็นงานแอร์แขวนนะครับเราจะมาล้างแอร์แขวนกันนะครับ
ในการขัด ให้สะอาดนะครับ จะให้ดีก็ฟอกน้ำยาด้วยก็ดีครับ
อันดับแรกก็แกะโครงออกมาล้างเหมือนเดิมครับแกะ
จะได้สะอาดครับ
โครงแกะถาดน้ำทิ้ง
จากนั้นล้าง ให้สะอาดแล้วก็ฉีดให้แห้งครับ
แกะใบพัดลมครับ ออกมาล้าง
นำไปประกอบได้เลยครับ ต่อไปนะครับเป็นการ
จากนั้นเราจะฟอกน้ำยา
ล้างแอร์แขวนครับ
ฉีด น้ำยาให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นใช้ปืนแรงดันฉีดนะครับ
เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
จนกว่าจะสะอาดครับ แล้วก็ใช้ blower ในการเป่านะครับ นี่จะเป็นขั้นตอนการล้างอุปกรณ์ด้านนอกนะครับ พัดลม หน้ากาก ถาดน้ำทิ้งนะครับ ล้างแล้วก็เป่าให้แห้ง ตากให้แห้งครับ นี่จะเป็นขั้นตอนการนำหน้ากาก ถังน้ำทิ้งและ มอเตอร์ทำความเย็นนะครับมาล้างครับ จากนั้นเช็ดให้สะอาดนะครับ ตากแดดก็ดีครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเข้าคอยล์ร้อนนะครับ เชิญรับชมคลิปเลยครับ อย่างแรกก็จะบานแฟร์ก่อนนะครับ วัดท่อครับ ตัดท่อบานแฟร์นะครับ ลบคมนะครับ จากนั้นขันให้แน่นครับ ใช้ประแจปอนนะครับในการขันมาตรฐานนะครับ ต่อไปมาเข้าสายครับ การเข้าสายนะครับก็จะ
ต่อมาเป็นการเดินสายคู่นะครับวี
จะมีสามเส้นครับน้ำตาล
เอ เอฟ นะครับ จากเบรกเกอร์นะครับ
ฟ้าเขียวนะครับ
แอร์ครับ
ผมใช้เป็นสาย
ตู้หลักนะครับไปหาแอร์นะครับ
สองจุดห้า นะครับ สี
งานเดินก็ประมาณนี้ครับ งานตีกิฟครับ
ขาวนะครับ ใช้ในกาวนะครับ
งานฝีมือล้วนๆ
สีฟ้า สีน้ำตาลครับ
เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
นี่จะเป็นขั้นตอนการตีกิฟนะครับ สาย วี เอ เอฟ นะครับ ขนาด สองจุดห้า นะครับ
เดี๋ยวเราไปรับชมผลงานหลังจากที่เราเดินเสร็จนะครับ
เป็นงานติดตั้งแอร์นะครับ เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ งานติดตั้งแอร์ ต่อไปเป็นงานเดินไฟครับ นี่ก็จะเป็นงานเดินไฟครับ บริเวณห้องน้ำนะครับ พร้อมติดตั้งตู้คอน sumer ครับ จะมีหลอดไฟในห้องน้ำชาย สามหลอดครับ ด้านนอกหนึ่งหลอด หนึ่งสวิตช์พร้อมปลั๊กครับ นี่จะเป็นห้องน้ำหญิงครับ
งานต่อไปนะครับจะเป็นงานติดตั้ง
สามหลอด หนึ่งสวิตช์นะครับ
อุปกรณ์ครับไฟฟ้าครับ
ใช้งานเป็นงานท่อนะครับ
ก็จะมีตู้คอน sumer ครับ
ตัดท่อครับ
การเดินท่อ
งานฝีมือครับ
นะครับ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูรูปภาพในการทำงานเสร็จเลยครับ ประมาณนี้ครับงาน ไปนะครับ จะเป็นงานติดตั้งคอยล์ร้อนนะครับ ประมาณนี้ครับ เชิญชมคลิปได้เลยครับ หลักการทำงานก็จะเป็นงานเดินรางนะครับ ใช้รางแล้วก็ขาแขวนนะครับ ตีรางให้เรียบร้อยครับ ตัดท่อน้ำทิ้ง ใส่ขานะครับ ขันท่อทองแดง ด้วยประแจปอนนะครับ จากนั้นนะครับเราใส่ท่อน้ำทิ้งครับ จัดระเบียบให้เรียบร้อยครับ งานต่อไปครับเป็นงานล้างแอร์ครับ นี่คือขั้นตอนการเป่าครับ ให้แห้งครับ เป่าให้แห้งแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดครับ เชิญรับชมคลิปเลยครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการต่อสายนะครับ ของมอเตอร์ ของมอเตอร์ปิดเปิดน้ำอัตโนมัตินะครับ เราจะใช้สายทั้งสามเส้นนะครับ แดงดำขาวครับ ปัดกีใส่ครับ นี่จะเป็นการล้างระบบนะครับ คอยล์ร้อนนะครับ ใช้ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ในการล้างครับ ใช้ในตัวในการฉีดนะครับ นี่คือการล้างระบบนะครับ หลังจากล้างระบบเสร็จนะครับ เราก็ทำการแว็กนะครับ แว็กสูญญากาศครับ ไปดูงานต่อไปกันเลยครับ นี่จะเป็นการดึงสายครับ สามเฟสนะครับ ดึงจากในบ้านนะครับ มาหาเสาไฟฟ้านะครับ ต่อมาครับ นี่คือการเปลี่ยนมอเตอร์ครับ มอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนครับ มันช็อตนะครับ แกะโครงออก แกะอะไรออกทุกอย่างนะครับ ต่อมาครับ นี่คือจิ้งจกนะครับ เข้าไปยังบริเวณบอร์ดคอยล์เย็นครับ ทำให้คอยล์เย็นทำงานผิดปกตินะครับ เราทำการแกะโครงออกก่อนนะครับ จากนั้นเราตรวจเช็คการทำงานของแอร์นะครับ ว่าผิดปกติตรงไหน จากการตรวจสอบแล้วมอเตอร์เร่งเป็นจังหวะนะครับ เราเลยแกะบอร์ดออกมาดูนะครับ พบจะจิ้งจกนะครับ บริเวณหลังแผง หลังแผงคอยล์เย็นนะครับ ประมาณนี้ครับ จะจิ้งจกครับ กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ